สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีแนวทางเนาะครับเนาะ แนวทางจากปู่ขุนล่ะครับปู่ขุนลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ ครับ งวดที่แล้วของเพิ่นก็หลุดไปเนาะครับเนาะก็บ่เป็นหยังสำหรับตัวเลข เป็นสูตรคำนวณก็ธรรมดาครับ เลขวินเพิ่นก็หลุดไปครับเลข จับคู่ก็หลุดครับเพิ่นก็ว่าขอแก้มือแหน่ครับเพิ่นว่า ให้โอกาสแหน่เพิ่นว่าเนาะครับเนาะครับสำหรับเพิ่น อัน โทรมาเพิ่นก็บอกว่าเออให้โอกาสแหน่ว่าซั่นครับเพิ่นก็เข้าดีมาตลอดล่ะครับครับเพิ่นก็เพิ่งหลุดล่ะครับหลุด งวดเมื่อกี้นี่ครับ ครับงวดเบิ่งหันเพิ่นก็หลุดครับเพิ่นก็มาตหลุดเนาะครับเนาะก็ ถือว่าเลขของปู่ขุนนี่ก็มาดีครับ ครับทางสองเสียงยาพาเลาะก็ แนะนำ คือว่าก็ให้ ปู่กับเออไปไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขปู่ขุนครับ เป็นลาวพัฒนาเลยครับเด้อครับ ชุดลาวพัฒนาครับ เอาไปจับไปบายเบิ้งไปพิจารณาเบิ้งครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นก็เป็นสูตรคำนวณเนาะครับเนาะครับ สำหรับเลขรัฐบาลเพิ่นก็ออกมาหลายชุดแล้วนะครับเนาะสำหรับปู่ขุนก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ก็ธรรมดาเนาะครับเนาะ มันก็มีเขามีหลุด สำหรับตัวเลขครับ มันก็เอาแนวนอนบ่ได้หรอกครับครับ ครับบัดนี้เขาไปเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อครับ เด้อสำหรับปู่ขุนเพิ่นส่งมาให้แล้วครับ ทางโทรศัพท์เนาะครับเนาะครับ เขาไปเบิ่งตัวเลขนำกันครับ ครับนี่ก็เป็นชุดงวดที่แล้วของปู่ขุนนะครับเด้อครับงวดที่แล้วงวดวันที่แปดธันวาหกหกล่ะครับ ครับ วิ่ง บนล่างของเพิ่นครับเลขวิ่นเลขเคียงของเพิ่น ก็ศูนย์หนึ่งสองเจ็ดแปดเก้าครับ ก็เลขมันออกก็ ศูนย์สี่ห้าสี่หก สี่หกแปดครับสี่หกแปดนาะครับเนาะก็ถือว่าหลุดไปครับครับบ่เป็นหยังครับ เอากลับมาสู่กันต่อไปเรื่อยๆครับสำหรับเลขปู่ขุนนะครับเด้อครับเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันครับ ทางสูตรทางคำนวณเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ คำนวณมาเพิ่นก็ว่า โอเคล่ะครับมันแม่นครับ แต่ละสูตรแต่ละอาจารย์ครับเคารพนับถือเพิ่นทุกผู้ทุกคนล่ะครับ ครับเพิ่นให้มาแนวทางนี้เนาะครับเนาะครับสำหรับเลขวินเลขเคียงของเพิ่นครับ งวดนี้เพิ่นว่าขอแก้มือเด้อเพิ่นว่า เพิ่นก็ฝากความมาอยู่ดอกเพิ่นว่าขอโทษ เอฟ ซี หลายๆ ครับมันก็หลุดก็เป็นธรรมดาเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขครับ ครับมาเบิ่ง ตัวเลขของปู่ขุนครับชุดลาวพัฒนาครับงวดวันที่สิบเอ็ดเนาะครับเนาะ ครับวันที่สิบเอ็ด วันที่สิบเอ็ดธันวาล่ะครับอันนี้เป็น ของปู่ขุนนะครับเด้อ ครับเอาไปพิจารณาเบิ้งครับ ก็ถือว่าหลุดไปครับว่าเป็นหยังครับ มันก็มีเขามีหลุดแหละครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับเป็นของธรรมดาครับ งวดประจำวันที่ ครับเป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับ ลาวเป็นลาวเพิ่น ลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาครับวันที่ สิบเอ็ดแหละครับ วันที่สิบเอ็ดเนาะครับเนาะ วันที่สิบเอ็ด ธันวาครับ ธันวาคมครับ หกหกแหละครับ ครับชุดนี้เพิ่นก็หามา ก็แบบเดียวเก่านะครับแบบเก่าแหละครับเนาะครับบนล่าง บนล่างครับ ครับบนล่าง บนล่างเลขวินสำหรับเลขวินปู่ขุนนะครับเด้อครับเลขวินปู่ขุนเพิ่นก็ให้ศูนย์ ศูนย์สอง สาม สี่ หกครับสี่หก ครับสี่หก เจ็ด สี่หกเจ็ด แปดครับ ครับนี่เป็นสำหรับเลข ปู่ขุนนะครับเด้อครับเป็นลาวพัฒนาครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ล่ะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับแนวทางงามๆ ครับสำหรับเลข ตัวเลขครับเอาไปพิจารณาเบิ่งครับ เพิ่นให้วิ่งลูดครับวิ่งลูดมาเลยครับปู่ขุน วิ่ง วิ่งลูดเนาะครับเนาะวิ่งลูด เพิ่นให้สองกับศูนย์ครับ สองกับศูนย์นะครับเด้อ เอาไปจับไปบายเบิ้งครับ จับคู่เลขจับคู่ปู่ขุนก็มีอยู่หกคู่ครับ มีอยู่หกคู่ด้วยกันครับ มีอยู่หกคู่ ก็มีอยู่ ครับจับคู่เนาะครับเนาะครับจับคู่ครับ สองศูนย์ สองศูนย์สองเจ็ด ครับ มันก็จับมางามอยู่ครับงวดนี้ครับทั้งสองเชียงยาพาเลาะกะ เบิ่งก็ว่าเกิดว่างามอยู่ครับ สองเจ็ด สามสี่ สามสี่เนาะครับเนาะสามสี่สี่เจ็ดสี่ เจ็ดสี่แล้วก็ หกเก้า หกเก้าเด้อครับเด้อครับหกเก้า เก้าสอง เก้าสองครับ สำหรับสามตัวคนจับมาให้สามหางครับ งวดนี้สี่ตัวคนบ่ให้มา สี่ตัวคนบ่ให้มาเนาะครับเนาะครับวิ่งลูดเลยครับลูดสองลูด ศูนย์ครับ กลมเพิ่นก็ให้กลม สองศูนย์ครับ สองเจ็ด ถูกกลมของเพิ่นเด้อครับเด้อ ของปูขุนครับ สี่เจ็ดอีกครับ มีสามกลมครับมีสามกลมเนาะครับเนาะ สำหรับเลขลาวพัฒนาครับ กับเลขสามตัว จับคู่สามตัวนะครับเนาะจับคู่มาให้สามหางครับ ก็มีเจ็ด เจ็ดสอง ศูนย์ แล้วก็ศูนย์ ก็ตัวเก้าล่ะครับศูนย์สองเจ็ดกลับไปกลับมาเนาะครับเนาะสำหรับเด็กปูขุนครับ สองเจ็ดศูนย์ เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อผู้ละบาทสองบาทเป็นเลขรายวันเนาะครับเนาะครับ เจ็ดสองแหละครับเพิ่นมักเนาะ ครับสำหรับปูขุนเด้อครับเด้อครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ จัดให้ครับ ครับปูขุน ย่ามเขาเพิ่นกับเขาครับ ย่ามมาเพิ่นก็มาเนาะสำหรับตัวเลขครับเป็นสูตรคำนวณครับสำหรับเลขปูขุนครับ งวดวันที่สิบเอ็ดแล้วครับครับงามๆครับ เป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับลาวพัฒนา ปูขุน ครับเพิ่นขอแก้โตครับครับ เพิ่นว่างวดนี้ ให้สองวิ่งลูดครับ ลูดสองกับศูนย์ครับจับคู่มาให้กับ สองศูนย์สองเจ็ด สามสี่ เจ็ดสี่ หกเก้า เก้าสองนะครับครับเอาไปจับไปบายเบิ่งเด้อครับเด้อครับ สำหรับผู้มักครับ ผู้คัดกับผ่านเด้อครับเด้อครับครับบ่เป็นหยังครับ ผ่านได้ทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ ถือว่างามๆครับตัวเลขของปู่ขุนครับ จัดไปเนาะครับเนาะครับสำหรับเลขสามตัวกับเจ็ดสองศูนย์ศูนย์สองเจ็ด สองเจ็ดศูนย์ครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ ครับ ส่งมาให้เพิ่งส่งมาให้แล้วครับสำหรับเลขปู่ขุนเป็นลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับแคปหน้าจอไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดเนาะครับเนาะครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งสำหรับเลขปู่ขุนครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ลำลำรวยๆ ครับสำหรับคืนนี้ เฮงๆปังๆล่ะครับ ปังๆไปเลยครับร่ำรวยร่ำรวยครับ สองตัวแตกสามตัวแตกเนาะครับเนาะครับ สุขๆมันๆเด้อครับเด้อครับ พอกันไหมเนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เชียงยาพาเลาะขอสวัสดีครับ